โอ้ยชีวิตการเป็นยูทูบเบอร์ของเราเนี่ย ดีนะ ถึงเราจะเป็นยูทูบเบอร์ มีผู้ติดตามเยอะๆ แล้ว หลายล้านคน แต่ว่าบ้านเราก็ยังไม่มีเงิน บ้านเราก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ดี เฮ้ย นี่ ตอนกลางคืนเขายัง ตอนกลางคืนชาวบ้านเขายังขายหมูเขายังขายอะไรกันอยู่ไหมเฮ้ยอันนี้สิ่งปลูกสร้างเลยแหละ อ๋อ เป็นสถานที่สร้าง บ้านใหม่นี่นะอ๋อ เป็นสถานที่สร้างบ้านใหม่นี่เอง โอเค ชาวบ้านเขาน่าจะนอนหมดแล้วนะ น่าจะไม่มีใครมาขายของเลย อะไรดึกๆบาดๆแถวนี้ ช่วงนี้ เฮ้ย นี่ เวนยามครับบอกหน่อย คนเขานอนหมดแล้วเหรอเขาใครจะมา คนเขานอนหมดแล้วเหรอ มีคนมาขายของไหมใครเขาจะมาขายของยามนี้ล่ะ นี่มันเป็นยามตอนกลางคืนนะซอมบี้เยอะ ซอมบี้อาละวาดอยู่ในหมู่บ้านอื่นด้วย บางครั้งวันใดวันหนึ่งอาจจะอาละวาดอยู่บ้านเราก็ได้นะ หมู่บ้านเรายังไม่เคยมีข่าวซอมบี้อาละวาดเลย ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้าน ใต้ดินที่อยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้หมู่บ้านใต้ดิน เคยถูกยึดมาก่อนโดยพวกโจรแต่ฉันนั่นแหละกอบกู้โลกได้ งั้นเหรอครับ แกเป็นไรเหรอถังขี้มูกครับ โอ้ฟาร์มเฮ้ยลาวา นี่ ดาวครับว่าไง ทำไม คนไม่ให้ชาวบ้านทำไม คุณไม่ห้ามชาวบ้านให้ทำสวนอยู่ตรงลาวาก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ชาวบ้าน คนที่เป็นเจ้าของสวนนั้นอาจจะเจ็บอยู่ดีแล้วก็ตกลาวาก็ได้นะไม่มีหรอก เราคุยฉันเลยแล้วฉันโมโหอ๋อ ชาวบ้านคนนี้เฮ้ย นี่มาใครเหรอครับ บ้านอะ บ้านฉันเองอ๋อ โอเคครับ น้ำมูกแกเยอะเนี่ยครับ หมูก็เป็นหวัดอยู่ด้วย อ๋อ โอเคอุ้ยลมพัดโอ้ย แกเป็นไรไหมแค่หัวโขกครับไม่แรงหรอก ยังบอกหาคนในนี้ว่า เขาไม่ใครขายคนไม่มีหรอกกลับไปนอนได้แล้วครับพ่อครับเดี๋ยวฉันจับแกเข้าคุกเลยครับพ่อครับ คงจะเป็นคุก คงจะเป็นสถานที่ตำรวจนั่นหรือเปล่า โอ้ย นอนดีกว่า เฮ้ย โอ้ย ถึงเวลาตื่นนอนของทุกคนแล้วกดกระดิ่งเลยครับกดกระดิ่งเลยได้ไหมครับหัวหน้าหมู่บ้าน ถึงเวลาตื่นนอนแล้ว โอ้ยติ๊งติ๊งติ๊งเอาถึงเวลาตื่นนอนแล้วเหรอวะ วันนี้ทำเสื้อใหม่ดีกว่าวะ โอเคปะทำเสื้อใหม่ทำเสื้อใหม่ มันเป็นเสื้อเก่าฉันแล้ว เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ได้แล้วเสื้อใหม่ เอาไปแจกจ่ายทุกคนดีกว่า นี่ แล้วครับว่าไง ผมขออนุญาตเอาเสื้อใหม่ของผมไปแจกจ่ายทุกคนนะได้เลยยูทูบเบอร์คนได้เลยไอยูทูบเบอร์ เดี๋ยวเราเอาไปเปรียบเทียบกับ เสื้อเก่าเราดีกว่า เสื้อเก่าอันนี้นานละตั้งแต่ หมู่บ้านนี้ยังไม่รู้จักประตูเลย ยังแบบ หาสร้างอะไรเป็นประตูเอาบล็อกปิดบ้านตัวเอง แล้วพอเปิดมาก็ต้องเตรียมมิเตอร์ไว้มาทุบทุบทุบ เสื้อนี้ก็เก่าแล้ว แต่นี่ของใหม่ เฮ้ยขอเสื้อหน่อยดิครับนี่ครับเอาไป นี่ครับเสื้อ ผมยังผลิตได้แค่อันเดียวเองอ๋อขอบคุณมากนะครับโอเค ผลิตเสื้อให้มันเยอะๆดีกว่า อย่างเสื้อไม้อย่างเสื้อเก่าของเรา นี่แล้วก็เราก็เอาไปแจกจ่ายกับหมู่บ้าน ทุกคนเลย แล้วก็ชาวบ้านคนนั้นไหนวะ เป็นไง หัวหน้าหมู่บ้านก็ใส่เสื้อเราชาวบ้านคนนั้นก็ใส่เสื้อสมัยเก่าเรา นี่ เมื่อไหร่แกจะผลิตเสื้อมาใหม่เนาะ ฉันอยากได้เสื้อใหม่แล้วไม่ได้เยอะไม่อยากได้เสื้อเก่าของแกแล้วโอเคครับนี่ครับเสื้อ ไหน โอเคขอบคุณนะครับไม่คิดตังค์ใช่ไหมไม่คิดครับ มันก็เสื้อเก่าแหละโอ้โอเคโอเค การเป็นยูทูบเบอร์ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อไหร่หมู่บ้านนี้จะเจริญอีกวะ อยากให้หมู่บ้านมันเจริญเลย อยากให้หมู่บ้านมันเจริญเร็ว หมู่บ้านมันใกล้จะเจริญนั่นนี่ อ้าวนี่บ้านของหัวหน้าเหรอ ใช่กำลัง บ้านใหม่อะกำลังสร้างเสร็จเลย บ้านเก่าฉัน ให้ยามเป็นคนเอาบ้านนั้นไปแล้ว เฮ้ยฝนตกแล้วไปเลยรีบไปแล้ว ไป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  รีบไปแล้วครับโอเค โอเค แล้วฉันเข้าบ้านไม่ได้ดิเข้าบ้านไปก่อนนะครับ เฮ้ยมันไงฝนตก โอ้ยเย็นที่หายว้าโอ้ย ลมแรงชิบหายประตูเรา ปิดว่องว่องว่องเลยเหรอ โอ้ย จะได้ไปแจกเสื้อใหม่ วันนี้จะได้ไปแจกเสื้อใหม่แต่เจอแบบเนี้ยผลิตเสื้อใหม่เยอะๆก่อนดีกว่าเอาคนเคาะประตูนี่ โอ้สวัสดี มาทำไมครับมาเฉยๆน่ะ โอ้โอเคครับผมผลิตเสื้อให้โอ้ยเสื้อใหม่ไม่ได้เหรอ ฉันก็เบื่อเสื้อเก่าของแกกันนะ ฉันหาอะไรมาตกแต่งน่ะเห็นไหม เข็มขัดอะไรพวกนี้ฉันก็หามาตกแต่งเสื้อของแกแต่มันก็ไม่ดูเท่ดิเอาเสื้อใหม่มาให้ฉันได้ไหมได้ครับผลิตมาแล้วครับโอ้ย เย็ดได้เลยเว้ย นี่ครับ โอ้ยขอบคุณนะครับโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ไปแล้วนะโอเคครับ ไป โอ้ยปิดประตูอันนั้นทำไมครับ โอเค โอ้ยเอาเสื้อไปแจกจ่ายทุกคนก่อน ไม่ดับเหรอวะ เฮ้ยเอ้ยกระโปรงเอาเสื้อไปแจกจ่ายทุกคนก่อน โอ้ย ตกลงนี้ ตรงไหนวะเนี่ย ตรงไหนวะ โอ้บ้านอยู่ ไหนทราบวะ มัน มีเพื่อนโรงเรียน อะไรนะดูใหม่ดิ เอาไปแจกจ่าย ใครเห็นชุดเกาะ แจกจ่าย แจกจ่ายแค่4 คนเหรอเพราะว่ามีชุดเกาะโอเคโอเคอ้าว โอเค โอเค เอ้าไม่มีคนเหรอเนี่ย ปึ๊บ โอเค เฮ้ยเสื้อใหม่ครับเสื้อใหม่เหรอฉันเบื่อเสื้อเก่าแกแล้ว เอามาสิ ครับครับไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องตะคอกขนาดนั้นก็ได้ครับ ทำไมกับบ้านฉันโอ้ยครับครับ โอ้ โอ้ยจุน ยูทูบเบอร์นั่น ลุงนั้นด่าเราเยอะเลย เดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยว นี่ดีกว่าไปหาทุกคนกันดีแจกจ่ายครบแล้วเหลือแค่เราที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อ ใส่เลย โอ้ยเสื้อเลย เฮ้ยทุกคนเลยไปแล้ว เฮ้ยได้ข่าวว่าเสื้อใหม่ของยูทูบเบอร์ MNK ที่อยู่ในหมู่บ้านเราออกใหม่แล้วว่ะเฮ้ยอยากได้เสื้อว่ะ เอาไงดีวะ เดี๋ยว MNK เขาน่าจะมาแจกเองแหละ โอ้ยเขาพูดอะไรกันเนี่ยพูดหาเราเหรอ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปก่อนดีกว่า ตอนนี้ โอ้โหแดด ไปครับ โอ้โห อ้าวเฮ้ยเก็บไปเลย